สวัสดีปีใหม่ทุกๆลัคนาราศีครับ เปิดปีใหม่มาขออวยพรก่อนเลยนะครับว่าขอให้ทุกๆลัคนาราศีรวยขึ้น สมหวังมากขึ้น มีรอยยิ้มมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีคนรักมากขึ้น ตลอดทั้งปีครับ ท่านใดนะครับสนใจผูกดวงชะตาส่วนตัวนะ อยากรู้ว่าดาวของแต่ละบุคคลเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็ add ไลน์ ID กันเข้ามาได้ที่ a.yor8 แล้วก็ได้ทำในส่วนของการพยากรณ์รายวันนะอยู่ใน Facebook ลองเข้าไปรับชมรับฟังกันได้ครับ ขออัญเชิญโอวาทธรรมท่านพุทธทาสภิกขุครับ เรื่องวุ่นวายมีอยู่สองอย่างเท่านั้น คือไปหลงรักอย่างหนึ่ง ไปหลงเกลียดอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้ต้องหัวเราะและร้องไห้ ลัคนาราศีกุมนะครับ ในช่วงจังหวะเดือนมกราคม ถือว่าเปิด เดือนมาเนี่ยนะ เรื่องดีๆนะมีเข้ามาเรื่องแล้วเรื่องที่ต้องระวังก็จะมีเข้ามาด้วยนะ เอาเรื่องดีๆก่อน เรื่องดีๆเนี่ยนะครับ อย่างหน้าที่การงานการบริหารการจัดการทางการงานอะไรต่างๆเนี่ยนะ ชาวกุมเองนะครับ จะสามารถนะเคลียร์งานที่ค้างค้างนะได้เป็นอย่างดีทำให้เข้ารูปเข้ารอยและประสบความสำเร็จนะครับ เหมือนมีอะไรที่มันติดขัดอะไรต่างๆเนี่ย ตัวเราเองนะครับ ก็อาศัยตัวเราเองเนี่ยแหละนะในการจัดการนะในการ สั่งก็ได้นะครับ และจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับ ออกมานะสมหวังดั่งใจปรารถนานะอันนี้คือเรื่องที่ดีก่อนนะในเรื่องงานเดิมงานเก่า เรื่องงานใหม่ๆนะครับ ถ้าบางคนแบบยังรองานอยู่นะครับ ก็เป็นช่วงนะเป็นช่วงดีเลยนะที่จะสามารถที่จะไปสมัครงานนะไปสัมภาษณ์งานอย่างเงี้ยนะครับ ร่อนเรซูเม่เข้าไปนะในออนไลน์ก็ได้นะครับ แล้วยิ่งถ้ามีโอกาสนะครับ ได้รับเรียกนะ ต้องเดินทางไปสัมภาษณ์งานที่ไกลๆจากที่เดิมแบบนี้นะครับ บางคนลังเลไงว่าควรทำดีไหมนะการที่เดินทางไปไกลจากที่เดิมนะก็ต้องบอกว่า ดีนะครับ ดีเลยนะ ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ใครมี การสัมภาษณ์งานนะก็ถือว่าดีไปนะครับ ที่ในกลุ่มของ คนที่จะต้อง present งานนะเปิดปีมาเข้าสู่มกรา present งานตั้งแต่ต้นปีเลย ดีไหมนะ ดีสิครับ เพราะว่าผลงานต่างๆ เรายืนดีไงดาวเขาเดินมาดีเนี่ยนะเราก็ต้องรีบคว้าเอาไว้นะครับ อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปนะ เราก็เลยควรจะเริ่มลุยตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ เพราะปีนี้เนี่ยนะสภาพรวมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่หมายถึงของโดยรวมนะ แต่ของตัวเราเนี่ยนะครับกลับกลายเป็นดีไงเราจึงต้อง คว้าโอกาสทองนะคว้าโอกาสดีๆนะครับ ที่ส่งเข้ามาตั้งแต่ต้นปีนั้นเอาไว้เลยนะครับ ใครมีประชุมนะประชุมเลย ใครมีการเสนอผลงานเสนอเลยนะครับ หรือว่าจะต้องไปเดินทางไปเจรจากับลูกค้านำสินค้าไปนำเสนอนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนของ การค้าขายการเดินทางเลยนะครับแล้วจะได้แต่สิ่งดีๆนะกลับเข้ามาค้าขายก็จะมีกำไรเนี่ยผลงานมีจากการที่ชาวลัคนาราศีกุมนะครับได้เข้าไปลุยด้วยความเพียรพยายามต่างๆนานานะถือว่าเป็นเรื่องดีทั้งสิ้นนะครับนี่งานดีไปแล้วนะ มาดูในภาวะทางการเงินกันบ้างนะ สภาพคล่องทางการเงินเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าหาได้นะหาคล่องยังคงมีเข้ามานะถึงแม้ว่าจะไม่มากอย่างที่ตัวชาวกุมเนี่ยนะครับต้องการแต่ก็ยังถือว่ามีเข้ามานะเป็นเรื่องดีนะครับสำหรับชาวกุมนะเพราะฉะนั้นงานก็ดีนะเงินก็ดีกำไรก็มานะครับหลายๆอย่างนะครับจะทำให้มีแต่ความสำเร็จรุ่งเรืองนะยิ่งโดยเฉพาะนะในช่วงจังหวะครึ่งเดือนแรกนะครับ ของ เดือนมกราคมเนี่ยนะ ทำอะไรก็รีบทำลุยอะไรก็รีบลุยนะครับอย่าคิดว่า เข้ามาสู่ปีใหม่แล้วเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนก็ได้นะไม่ต้องเลยนะครับอันนี้ลุยได้ตั้งแต่ต้นปีนะดาวดีเข้ามาเราคว้าโอกาสดีๆเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นการเงินทายไปในทางบวกนะครับ บริวารล่ะบริวารเป็นอย่างไรนะครับเปิดมาบางที นักบริหารเนี่ยบางทีมีบริวารนะจะใช้งานบริวารนะได้ไหมนะครับก็ต้องบอกว่านะเดือนนี้นะถือว่าบริวารมาช่วยเหลือนะครับดวงชะตาของตัวเราได้นะในระดับหนึ่งเลยนะ ถึงแม้ว่าผลงานของบริวารเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนะอย่างที่ใจของชาวลัคนาราศีกุมนั้นต้องการนะ แต่ถือว่าทำผลงานออกมาได้อย่างดีนะครับพอดาวบริวารเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ออกผลงานมาดีเนี่ยเขาเรียกว่าเราเองนั่นแหละ ก็จะต้องนะครับเข้าไปลุยด้วยเข้าไปร่วมทัพด้วยนะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงจะสมบูรณ์นะครับออกมานะครับในลักษณะแบบนี้นะก็ทายไปในทางบวกนะทายไปในทางดีนะครับระหว่างเรากับหัวหน้าล่ะนะเป็นอย่างไรนะระหว่างเรากับหัวหน้า ก็มองว่านะครับเดือนนี้นะ ช่วงครึ่งแรกของเดือนเนี่ย เราเองกับตัวลูกน้องนะอาจจะลุยไปก่อนนะ ลุยไปก่อนนะปูทางไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแม่ทัพหลักเนี่ยก็จะตามมาช่วยเหลือนะภายหลังนะครับก็ต้องรอนะไป กลางเดือนไปคล้อยๆปลายเดือนไปก่อนนะครับถึงจะกลับมาร่วมมือกันนะช่วยเหลือกันนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างนะครับเป็นมุมมองในทางบวกทั้งสิ้นนะครับสำหรับคนที่ขยันและเต็มที่เต็มกำลังนะ จะมีแต่เรื่องดีๆนะเรียกว่าเปิดปีใหม่มานะเรื่องดีๆก็ยังทยอยเข้ามาให้กับชาวกุมอย่างไม่หยุดสิ้นนั่นเองครับ นี่มาดูตัวที่จะต้องเสริมนะตัวที่จะต้องเสริม ดาวในระยะยาวเนี่ยก็ได้พูดไปในคลิปของการดูภาพรวมนะรายปีแล้วเดี๋ยวจะมีมา ระบุนะในช่วงครึ่งแรกของปีอีกอย่างนี้นะครับ ในเรื่องของบุญเนี่ยนะครับที่จะมาเสริมดวงให้กับ ตัวชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะในช่วงต้นปีเลยนะครับมองไปว่าเป็นในทางเป็นบุญกตัญญูนะเพราะบุญกตัญญูเนี่ยนะครับจะกลับมาเสริมนะเสริมทั้งทรัพย์ เสริมทั้ง หน้าที่การงานความสำเร็จต่างๆนะเสริมทั้งเงินเก็บนะต่างๆให้กับตัวชาวลัคนาราศีกุม ซึ่ง บุญเนี่ยนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับก็เสริมจากการที่อย่างบุญที่ชัดเจนก่อนก็คือเราพาท่านไป ตรวจร่างกายก็ได้นะครับดูแลสุขภาพให้ท่านนะครับแบบนี้ครับส่งความคิดถึงไปให้อย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นบุญที่บุญกตัญญูตัวที่ชัดเจนแล้วนะ ทีนี้สิ่งที่จะต้องทำเพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะครับก็คือว่าการไปทำบุญตามหลักศาสนาของแต่ละท่านนั่นแหละนะ โดยการถ้าเป็นของชาวกลุ่มนะช่วงจังหวะนี้คือทำทานนะทำสังฆทานทำบุญตามปกตินี่แหละนะ พาพ่อแม่ไปด้วยนะครับพาบิดามารดาไปด้วยไป เกื้อหนุนบุญกันนะครับไปหนุนดวงให้ท่านแบบนี้นะครับก็จะได้บุญเหมือนแบบหลายทอดหน่อยนะกลับมาสู่ดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้น ต้นปีมานะ ควรทำแบบนี้นะครับจะได้เป็นบุญส่งนะให้กับตัวเรานะในระยะยาวๆนั่นเอง เพราะว่าเหตุที่ว่า เหมือนครอบครัวนะเหมือนคนในครอบครัวนะครับยังต้องการ การดูแลนะต้องการการที่จะ บุญเติมเพิ่มอย่างนี้นะครับ เราก็จะต้องเป็นตัวช่วยนะเป็นตัวหนุนนำไปแล้วกันนะครับ มาดูในเรื่องของ ทีนี้นะ มาพูดถึงในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ ความรักเนี่ย หลายๆคนก็ต้อง แอบอิจฉาเลยนะครับชาวลัคนาราศีกุมนะ เฉพาะคนโสดก่อนนะคนโสดเนี่ย มีโอกาสดีนะครับมีเกณฑ์ดีนะที่จะได้พบเจอนะคู่ครองคนรักนะครับเข้ามาแล้วนะฮะมีดาวดีโคจรเข้ามาเกื้อหนุนนะในเดือนนี้นะเจาะเป็นเดือนก่อนนะก็ถือว่านะ เรื่องของความรักเป็นไปในทางบวกสำหรับคนโสดนะครับ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับมีคู่ครองแล้วเนี่ย ก็มองว่านะเรื่องของความรักเนี่ยก็ยังถือว่าดีนะ หวานชื่นนะครับมีสิ่งดีๆเข้ามาหากันมีความรักยื่นมือเข้ามานะ ยื่นเข้ามาให้อย่างนี้นะครับก็ถือว่าครอบครัวแล้วเนี่ยคนที่มีครอบครัวแล้วก็ถือว่า ทายไปทางบวกอีกนะแต่บังเอิญว่านะ เรื่องเสน่ห์เนี่ยไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะครับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยในเดือนมกราคมนะครับคนที่มีครอบครัวแล้วก็ต้อง ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับในการบริหารการจัดการเสน่ห์ของตัวเราเองนะ ประมาณนี้ครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับได้รับประโยชน์ต่างๆจากการเดินดาว ในช่วงเดือนมกราคม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ปกปักรักษาทุกๆท่าน ให้ประสบความสำเร็จร่มเย็นร่ำรวยตลอดปี 2565 นี้เลยครับ